สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกทุกท่านคลิปนี้เราจะมาสรุปชุดบนเนาะ จากที่แอดได้ลงไปให้ในส่วน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอันนี้เป็น10บนหน่วยบน อันนี้ก็เป็น10หน่วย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 แล้วก็สิมีสูตรตัวเด่นอยู่ในนี้นำเนาะ เมื่อมารวมกันแล้ว สูตร10หน่วยก็มาวาง 2ตำแหน่ง มันก็สิตัวเลขพอๆกัน เดี๋ยวแอดก็สิตัดตัวดับออกให้มันก็สิเหลือหน่อยลงเด้อ เดี๋ยวเรามา เช็คเบิ่งกับ อันนี้เนาะ <laughs> สูตรดามาว่า ในคลิปแอดก็บอกอยู่บอกว่า มันมี ท่านหนึ่งเพิ่นขอมาว่าสูตรหลักร้อย7ตัวหลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วย7ตัว ก็ลงให้อันนี้เฮ็ดให้เพิ่นซื้อเพิ่นก็สิมีสูตรตัวตัดตัวหยังของเพิ่นนั่นล่ะ สูตรนี้ใช้ได้ตลอด ว่ามันหลายตัว หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยโอกาสสิหลุดมันก็ยากเพราะว่า 70% เนาะเพราะว่ามันมีตัวเลข7ตัวมันก็ โอกาสสิมามันก็หลายหลักสิบหลักหน่วยเพิ่นก็ สิมีสูตรตัวตัดตัวดับ ตัวหยังของเพิ่นก็วิธี ประมวลผล จังใดจังใดก็ บ่รู้นำเพิ่นเนาะเพิ่นขอมาก็เลยเฮ็ดให้เนาะ ตามนี้เนาะหยุดดราม่าซะ อันนี้เฮ็ดให้เพิ่นขอมาเฮ็ดให้ซื้อ ก็เลยขึ้นให้ก็เลยประมวล ผลให้ว่าสูตร จังใดจังใดแบบนี้แบบนี้เนาะ แต่ ในคลิปแอดก็สรุปให้ได้ในชุดนี่ตัดให้ก็สิเป็นตัวนี้ นี่ ในชุด3 3นี่เนาะ3สูตร แต่มันก็สิมาเด่นในชุดสรุปในนี่แหละแต่แอดสิสรุปให้ เนาะ ก็สิมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เมื่อมาประมวลผลมาเทียบ3สูตรเพราะว่า แต่ละหลักนี่ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมันก็จะมีติด อันนี้สูตรหลักร้อยปะล่ะมันคือติดหลักสิบ หลักหน่วยมันติดมานำแถบตรงวัดนี่7 7 7 9นี่มันมา10ติดหน่วยนี่จังซี่700นี่สิ377จังซี่มันมาครบเป็นหลักร้อยนี่เนาะ394นี่ เป็นได้ นี่ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนั่นล่ะหลักสิบก็คือกัน นี่ก็เป็นสูตร หรือเพิ่นจะเอา ไปตัดแบบวิธีที่แอดเทสนี่ก็ได้ว่า มาติด10ติดหน่วย มาทั้ง3สูตรทั้ง110หน่วยเนี่ยมันติดมานำกันหมดนะเนาะก็ซื้อ3สูตรเนี่ยเอาไปใส่ได้เลย ใส่ได้ตลอด ภาพนิ่งก็ลงไว้ข้างหน้าไปเบิ่งเอา ผู้ใดเอาไปใส่ แต่มันก็สิยากแน่ครับ นี่เมื่อมาเทียบกันแล้วทั้ง3สูตรบ่ล่ะเมื่อเอามาว่างกันแล้ว มันชนไป ชน3สูตรบ่ล่ะ คันมันมี110หน่วยทั้ง3สูตร ติดมานำนี่เขาก็เอามาใส่เป็นตัวเทียบ กัน7มี3สูตรนี่0มี2สูตรนี่เนาะแล้วก็6มันมีอยู่3สูตรนี่ หลักหน่วยมันสิไปประมาณนี้ อันนี้ถ้าใส่สูตรนี้ได้เนี่ยมันก็จะมาตัวนี้ เนาะ บัดนี้เรามาเข้า ของเราเนาะ เดี๋ยวสิมาอธิบายให้ฟังแล้วก็ ระยะเดินทางมาฮอดโค้งสุดท้ายมีบางคนก็บอกว่า เลขออกเราจะมาเปลี่ยนไหมมันบ่ได้เปลี่ยนสิไปเปลี่ยนจังได๋คันเปลี่ยนกับ เขียน3ตัวตรงเลยนี่เนาะ ก็บอกว่ามัน อันนี้ผลงานงวดที่แล้วนี่หลักร้อยมันก็มาอยู่ แต่แอดบ่ได้เขียนแอดลงแต่เอาแต่2กับ5นี่ก็บอกก็เขียนกำกับอยู่ว่าเด่นชนดับนี่27กับ25ผลที่ออก3 3 5 2นี่เกือบ3ตัวนี้ เฉียดไปตัวหนึ่ง นี่มาคู่นี้ เนาะเข้าใจแล้วเนาะ ปัญหามาเข่าของเฮาบัดนี้ในชุดสรุปนะ ในชุดสรุป คำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อมาเทียบกันแล้วมันเป็น110หน่วยมันก็จะพอๆกันเนาะมันหลายสูตร มันหลายสูตร มันก็มี10หน่วยบน เอ็ดก็จะมาว่าง2ตำแหน่งเมื่อว่าง2ตำแหน่งเราก็จะมา ตัดตัวดับออกเนาะ สูตรเด่นบน เด่นบน เด่นบนมันก็หลายสูตร หนึ่งนี่ หนึ่งมันติดดับหลัก10มันก็จะเหลือหลักร้อยกับหลักหน่วย 8ตัดออกซะ สูตรเด่น มันมีเท่านี้สูตรเด่นตัวนี้ก็หลายอยู่ แต่มัน ติดดับพี่น้อง ติดดับแอดก็สิวางไว้เป็นเด่นชนดับเด้อ วันนี้มาเบิ่ง หลักร้อย หลักร้อยที่หลายที่สุดก็ไปที่0มาติดดับน้ำแล้วก็ นี่มันตาไล่นะ ก็จะเหลือตัวนี้ กับ1 0เด่นหลักลอยไปที่0 1 6 0 1 6 5ตัวเด่นเด่นไปที่0 0กับ1เป็นตัวรองนะ นี่ก็จะมี ตัวนี้ละ หลักสิบ หลักสิบหลักสิบ 3ติดดับหลักสิบ <coughs> 3ติดดับหลักสิบ หาว่า หากติดดับเพื่อนพี่น้อง แต่มันเด่นแอดเซลไว้ก่อนเดี๋ยว สิตัดให้นะ6 6ก็ติดดับแต่มันก็เด่นอีกละ แต่แอดว่างไปแล้วในจุด3ตัวบนจุดพิเศษ ไปอะไรบ้าง ตัดตัวนี้8ก็หลายเฮือนแต่ก็ติดดับ4มัน8มันก็หลายสูตรพี่น้อง8หลายสูตรแต่ว่า8มันหลายสูตร แล้ววันนี้มัน หลัก10บนคู่ขี้เนาะ คู่ขี้ งวดที่แล้ว7นี่เป็นเลขขี้มาที่หลัก10งวดใหม่ไปที่0เป็นเลขคู่เลขคู่มันก็จะมี2หลายสูตร ตัวนี้มันติดดับ4 4มันก็หลายสูตรแต่ว่า ติดดับ ตัดเขียวออกรถ5 5ก็ติดดับเอื้อน เท่ากับเด่นหลัก10นี่2กับ0เท่านั้น2กับ0 2กับ0ตัวนี้ก็เป็นตัวร่องนะพี่น้องนะตัวนี้ก็เป็นตัวร่องเพราะมันติดดับเอาไว้ ตัวติดดับนี่มันมี7สูตร มันเหลือเท่านี้ บาดนี้มาที่หลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยหลักหน่วย ติดดับหมดเลยตัวนี้ก็ติดดับคือกัน ตัวนี้ก็ดับ ก็จะเหลือ 2 1แล้วก็7ที่มีหลายสูตรตัวนี้มันก็ บ่ติดดับแต่มันน้อยสูตรเฮาก็จะเลือกเอาตัวที่มันหลายสูตรกว่าเนาะ เท่ากัน คู่เด่นไปที่ เอาตัวที่มันส้นหลายเนาะไปที่ 2 2แล้วก็ 2 1 2 7 0 0 2 0 1 0 7ตัวที่เด่นนี่เด้อ2 2นี่มีเท่านี้ วันนี้มาคู่ร่องคู่ดับนี่เนาะ เต้นชนดับ เต้นชนดับไปคู่ร่องไปที 6 1แล้วก็ 6 2 6 7 6 0เท่านี้50ใส่ผู้ใดมัก50ก็ใส่ไม่ได้พี่น้องนะแต่มันติดดับ หลักหน่วย ตัวนี้ก็ติดดับหลักสิบนะ ติดดับหลักสิบด้วยมันก็จะเหลืออยู่เท่านี้ คู่เด่นมีอยู่22 21แล้วก็02อันนี้ก็จะเป็นคู่รองนะ นี่เป็นคู่รอง จับ3ตัวไปที่0 2 2 0 2 1แล้วก็0 0 2 ตัวเด่นไปที่2นะ ความเด่นทั้งหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็บ่ติดดับน้ำหลักร้อยก็บ่ติดดับ ตัวเด่นก็ มีหลักร้อยมันมีหน่อยแต่ว่ามัน เมื่อว่าเทียบแล้ว มันบ่ติดดับจากหลักเลยไอ้ทั้งสองแล้วมาเด่นในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วย ก็ตัวเดียวกับ คนที่มักวิ่งกับไปที่2นั่นนะ นี่เป็นในตำแหน่งหลักร้อย แต่ส่วนตัวที่แอดมักที่สุดเลยนะ ที่มักที่สุด ชนเด่นก็คือ นี่ ตัวนี้ คู่เด่นเมทอดีเนาะ ครบถ้วน ในชุดสรุป นี่แหละหลักสิบก็ตามนี่แหละ10บนคู่ขี้ตัดให้หน่อยลงมันเป็นเลขคู่เนาะงวดที่แล้วมันได้เลขขี้ มาที่5เลขคู่ เลขคู่มันก็จะเหลือ4 2 4 6 8 0มันว่า2 4 6 8 0 4นี่ก็4มัน ติดดับเอาออกไปแล้วมันก็จะเหลือ2 6มันก็ มีตำหนิเพื่อนติดดับ2ตัวนี้ก็ติดดับเพื่อน แอดตัดออกไปแล้วแต่มันเป็น ก็คือเด่นชนดับมันตัวนี้ไอที่บ่ชน ดับ ที่เด่นตัวนี้บ่ติดดับตัวนี้ไปที่2นี่มันเหลือหน่อยตัวลงมันก็จะเหลือ หลัก10 ไปที่2กับ0นี่ เน้นเลขคู่มันก็จะมีเท่านี้เนาะ ดับหลักสิบนี่แอดยันว่ามันบอก เสียวตัวนี้แห้งๆตัวนี้มัก เอาใส่ให้ไปอีก เนาะ เขียนไปก่อนเดี๋ยวสิว่ามาเขียนน้ำกลอีก เอาเขียนให้ไปเนาะ เพื่อหลักสิบหลักหน่วย ก็ใส่เต็มชุด เต็มนั่นก็จะคู่แล้วเนี่ย15ติ339 9ชุดเท่านั้นเท่านั้นพี่น้อง ครบแล้วมั้งนี่ เหลือ6 7มันลง มีเท่านี้ล่ะ ผู้เด่น เด่นที่สุดก็ นี่ ได้3ตัวนี่พวกนี้ เอา ขอให้เพื่อนๆพี่ๆและ FC ผู้ติดตามทุกท่านโชคดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องและสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ